ตั้งไม่ไหวไหลมาเทมาคาถารับทรัพย์ฉบับจินตรา
เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วครับกับ LWC Super Champ นะครับคู่สุดท้ายของรายการและเป็นคู่ทีเด็ด และก็เป็นคู่เอกด้วยนะครับ นั่นคือศึกมวยรอบเงินชัยโยสินเชื่อจำนำทะเบียน eight Man Tournament พิกัด หนึ่งร้อยหกสิบห้า ปอนด์สาย A นะครับกับเงินชัยโยครับสินเชื่อจำนำทะเบียนสินเชื่อเงินด่วนมากๆนะครับได้เงินไวในหนึ่งชั่วโมง ไม่ต้องหักไม่มีค้ำนะครับสนใจสแกนก็ คิว อาร์ Code ที่หน้าจอตอนนี้ได้เลยนะครับแล้วก็สามารถติดต่อสาขาของเงินชัยโยได้ทั่วประเทศหรือโทรสอบถามครับ ศูนย์ สอง เจ็ด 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 สาม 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 ครับเงินชัยโยสนับสนุนให้ทุกคนกู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวนะครับเอาละครับมาถึงคู่เอกของรายการครับใครจะได้เป็นแชมป์สาย A ครับเป็นการชกกันระหว่างนักชกจากบราซิลเจอกับอิหร่านนะครับและแน่นอนว่าผู้ชนะได้ลุ้นรางวัลใหญ่ผู้แพ้มีรางวัลหัวใจชัยโยสร้อยคอทองคำมอบให้นะครับสนับสนุนโดยเงินชัยโยสินเชื่อจำนำทะเบียนนะครับและถ้าใครน็อกคู่ต่อสู้ด้วยก้านคอขอลอยศอกกลับนะครับเอาไปเลยครับแอนเดอร์ซินมอบให้ หนึ่งหมื่น บาทนะครับและจระเข้ฟาดหางครับแอนเดอร์ซินมอบโบนัสให้ สามหมื่น บาทนะครับยังไม่หมดครับยังมีรางวัล Fight of the Night คู่มวยดุเดือดนะครับยังได้ลุ้นกันต่อจนถึงคู่นี้นะครับและ Fighter of the Night นักมวยยอดเยี่ยมสนับสนุนโดย Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณนะครับคู่เอกของรายการแล้วนะครับไปกันที่มุมน้ำเงินกันก่อนครับชนะน็อกคู่ต่อสู้ในรอบที่แล้วด้วย ศอกกลับนั่นเองนะครับ Ladies and gentlemen, please welcome the blue corner from Brazil, Felipe da Rosa. นักชกวัย สามสิบเอ็ด ปีครับศอกคมเหมือนที่เราได้เห็นครับ Felipe da Rosa Hola มากันที่มุมแดงครับนักชกวัย ยี่สิบสอง ปีครับเรียกได้ว่ามีลุ้นด้วยกันแหละครับงานนี้ใหญ่กับใหญ่เจอกันครับพิกัดนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ Ladies and gentlemen, please welcome the red corner from Iran, Arya Akbari. น็อกด้วยกันทั้งคู่ครับสดด้วยกันทั้งคู่อายาอักบาเร เอาละครับและนี่คือศึกมวยรอบเงินชโยงเรานะครับและสำหรับผู้ชี้ขาดบนเวทีครับบุญเลิศแก้วพิทักษ์ครับ
มาถึงคู่ที่เจ็ดนะครับเป็นคู่ชิงชนะเลิศศึกมวยรอบเงินชัยโยในพิกัดหนึ่งร้อยหกสิบห้าปอนด์ครับ อายะอักบารีจากอิหร่านจะพบกับฟิลิเป้ดาโรซาจากบราซิลครับ
เราเห็นฟอร์มของทั้งคู่ไปแล้วนะครับในนัดแรกครับอาญาอักบารีเนี่ยชนะทวีทวีชัยสอประสบโชคนะครับ ผ่านเข้ามาถึงนัดชิงครับในขณะที่ ฟิลิเป้ดาโรซ่าครับศอกกลับน็อกใจสู้สอจอเปียกอุทัยแบบสวยงามครับ ฮิรันม้วนแผ่นดินครับ โอ้เป็นการชนะน็อกที่สวยสดงดงามสมบูรณ์แบบมากๆครับ อ่ะ มาเจอกันเองในนัดชิงครับใครจะคว้าชัย
ต้องขอบคุณนะครับเงินชโยสินเชื่อจำนำทะเบียนสินเชื่อเงินด่วนมากนะครับได้เงินไวในหนึ่งชั่วโมงไม่หักไม่ค้ำนะครับติดต่อสาขาเงินชโยทั่วประเทศหรือโทร ศูนย์ สอง เจ็ด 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 สาม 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 นะครับเงินชโยสนับสนุนให้ทุกท่านกู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวครับ ตอนนี้ก็มีการ ทางด้านของอายาบารีนี่ก็ กำลังแก้ angle อยู่นะครับ ต้องรอสักครู่เพราะว่าเทปนี้พันไปหนานิดนึงนะครับก็ต้องแก้ให้ถูกต้องนะครับ ตามกฎตามกติกาครับ ก็ต้องรอสักนิดหนึ่ง ระหว่างรอครับไปดูพิษสงของฟิลิเป้ดาโลซ่าอีกครั้งนะครับศอกกลับครับโอ้โห เปรี้ยงเข้าไปครับ ฮุกซ้ายไม่โดนครับแล้วก็ หมุนมาครับพิรันหมุนแผ่นดินครับศอกกลับน็อกใจสู้สจปิกุไทยครับ ช็อตนี้ก็แอนเดอร์เซนก็มอบให้เลยนะครับ หนึ่งหมื่น บาทครับ สวยงามจริงๆครับฟิลิเป้ดาโรซ่ามีเดินทางมาจากจังหวัดเชียงใหม่เลยนะครับ ค่ายมานพยิมครับอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่ ตอนนี้ก็ต้องรอสักครู่นะครับรอทางด้านของอายาอาบารีครับ แฟนๆติดตามกันได้นะครับสำหรับ LWC Super Champ นะครับ มวยมันๆแบบนี้นะครับมวยรอบนะครับรวมถึงคู่เอก สัปดาห์หน้าก็เรายังมีกันเหมือนเดิมนะครับ ติดตามกันได้ครับ LWC Super Champ มวยมันๆแบบนี้ครับ ช่องแปดกดเลขยี่สิบเจ็ด King of Fighting Sport
เต้นโชว์ซะหน่อยครับไหนๆก็รอละ
โอ้โห
ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ครับ
มันต้องแบบนี้ครับแม่ลีลาซัมบ้าครับ
<laughs> ดูแกอารมณ์ดีมากฮะ
เป็นบ็อกเซอร์เป็น entertainer เป็นและทุกอย่างครับระหว่างที่รอเพื่อนครับ แหมถือว่าการเอาชนะใจสู้สจเปียกอุทัยนี่ยกระดับให้ฟิลิเป้ดาโรซ่านี่เก่งขึ้นมาทันทีเลยครับ เพราะว่าโอ้โหดูแล้วแกเป็นนักมวยที่รูปร่างดีสูงโปร่งครับ แล้วก็อาวุธยังอันตรายอีกด้วย วันนี้ถ้าชนะก็จะเข้าไปรอนะครับในสาย เอ ของรุ่นหนึ่งร้อยหกสิบห้าปอนด์ นี่ครับบรรยากาศนะครับในสนามมวยเวทีลุมพินี มีทั้งชาวไทยชาวต่างชาติครับ มาชมมาเชียร์กันเยอะแยะเนืองแน่นกันเลย และแล้วก็ได้เวลาแล้วครับ สำหรับคู่ชิงชนะเลิศศึกมวยรอบเงินชัยโยครับหนึ่งร้อยหกสิบห้าปอนด์สาย เอ แหม่เสียดายครับไม่มีนักมวยไทยเข้ามาถึงรอบนี้ครับ อ่ะลุยกันเลยครับ ยกแรก กรรมการต้องตรวจดูนะครับความเรียบร้อยครับฟันยางกระจับ สิ่งสำคัญเลยครับต้อง นักมวยทุกคนต้อง แต่งตัวให้เรียบร้อยนะครับ
อ่ะติดตามครับเดี๋ยวจะมีท่ายากให้เราเห็นอีกหรือเปล่าครับ ฟิลิเป้ดาโรซาจากบราซิลครับมุมน้ำเงิน ส่วนทางด้านอาญาอักบารีมุมแดงครับจากอิหร่านครับ เปิดเกมชนเหมือนเดิมครับตามสไตล์ครับ อ่า ถือว่าเป็นคู่ชิงที่ดูสมน้ำสมเนื้อเลยครับ
โอ้หมัดเร็วครับฟิลิเป้ดาโรซา อายาอาบารีนี่ก็ปล่อยหมดเหมือนกันครับ อย่างที่เห็นครับต่อยกับทวีชัยสอประสบโชคนี่แกก็โอ้โห ใส่แหลกเหมือนกันครับ กำลังหาจังหวะนะครับ อายาอักบารีเตะซ้ายไปที่พับใน อย่างนิ่งครับโอ้โหผายมือบอกไม่เป็นไรครับดาโรซา โดนฮุกซ้ายดาโรซาครับ คู่นี้นี่ส่วนสูงต่างกันแค่เซนเดียวนะครับฟิลิเป้ดาโรซ่าหนึ่งร้อยแปดสิบหกครับ อายาอักบารีหนึ่งร้อยแปดสิบห้า แข้งขวาดีครับโอ้โหหมัดซ้ายครับโอ้โหร่วงครับแต่ว่ากรรมการยังไม่นับครับแกก่อเชือกไว้ครับ
โอ้โหนั่นแหละครับแม่ โอ้เกือบไปแล้วครับฟิลิเป้ดาโรซาเกือบโดนนับแปดครับ โอ้แต่ว่าอ่ะเรียกสติกลับคืนมา โอ้บวกหมัดบวกหมัดแบบนี้โอ้อักบาอัก อายาอักวารีนี่ แม่ดูหมัดแม่นกว่านะครับ
เทียบกันโดนต่อโดนนี่มีผู้พลาดครับฟิลิเป้ดาโรซาแข่งซ้ายโอ้โหแต่แบบนี้ครับยังไม่นับครับมาคนละนับคนละมึนครับ
นะ
เอาเอาโดนครับโดนศอก ยังลุกขึ้นมาได้ครับ
ยังนะยังไม่ได้นับนะโอ้โหแค่แค่สุดครับแต่ลุกไวครับโชคดีไม่โดนนับทั้งคู่ครับอ่ะ แหมดูจากตรงนี้แล้วต้องมีคนโดนอ่ะต้องมีสักนับอ่ะ ไปลุยต่อครับโอ้โหแลกอาวุธกันแบบนี้เปิดหน้าใส่กันเลยครับเปิดหน้าแลกกันเลยครับ
แหมคนละสองวูบสามวาบนะครับทั้งคู่ ยังไม่มีฝ่ายไหนที่โดนนับครับ นิ่งครับฟิลิเปดาโรซาจิ้มลำตัวอ้าวฮุกซ้ายครับแค่เอียงแต่ว่ายังไม่ล้มครับ อายาอักบารี หมัดขวาแกก็เกร็งแน่นครับ มีดีเหมือนกัน อ้าวแลกกันเลย ขยับไปครับดาโรซา
โอ้โหดูครับเดี๋ยว ดูการออกอาวุธของทั้งคู่นี่ แหมหวาดเสียวแทนครับ ใคร
ทำนายไม่ถูกครับว่าใครจะโดน
ใครโดนใครก่อนครับ ช่วงปลายยกที่หนึ่ง นะศอกกับหมัด ดูครับ ทีมครับ แหมใช้มีอารมณ์ครับ อายาอักบาลี
เต็มๆครับลูกนี้แม่จะปักศอกครับ ไม่ถึง อาบารีเข้าไปแม่จะฟันศอกไม่ถึงครับดาโรซ่า โอ้โหคู่นี้นี่ ต้องจับตาดูให้ดีนะครับช็อตเด็ดนี่อาจจะมาถึงได้แบบไม่รู้ตัว หมดยกแรกครับ คู่นี้ลุ้นกันสนุกจริงๆนะครับคู่ ศึกมวยรอบเงินชโยรอบชิงชนะเลิศครับสาย เอ ครับคนละวูบคนละวาบครับไปดูภาพช้ากันเลย นี่สายไปก่อนนะครับแม่แต่ว่าแกเกี่ยวเชือกทันนะครับ เดโรซ่าครับ แล้วจากนั้นนี่โอ้โห ลุยเข้ามาทันทีครับนี่ต่อยขวาเปรี้ยงลงไปนี่ แหม่ตะคุบกบเลยครับอายาอักบารีครับ
โอ้ โอ้ อืมก็ไม่ได้โดนทำนะโชคดีมากครับ
ไม่โดนนับครับ
อืม
นี่ครับเซไปเซมา นี่ครับโอ้โหตุปัตตุเป๋ครับ
เอาละครับยังเหลืออีกสองยกครับให้พิสูจน์ฝีมือกันครับ เป็นรูปเกมที่ ไม่รู้จะจบแบบไหนเหมือนกันครับ การออกอาวุธของทั้งคู่เนี่ยมันมีโอกาสที่จะโดนนะครับเปิดหน้าแลกกันแบบนี้
เป็นไปได้หมดนะครับแดงชนะน้ำเงินชนะจบด้วยแบบคะแนนจบด้วยแบบ Knockout ครับ คู่ชิงชนะเลิศศึกมวยรอบเงินชโยครับหนึ่งร้อยหกสิบห้าปอนด์มาแล้วครับใส่กันเลยครับอักบารีเดินเข้ามา ดาโรซ่าแหมอาศัยจังหวะครับ ขยับไปเจอหมัดของอายะอักบารี แหมได้แล้วก็ออกมาแล้วครับอักบารีครับ ไม่ปะทะด้วย ดาโรซ่าก็รอครับ แหมพนมพันธ์กันอยู่ที่มุมครับฮุกซ้ายมาครับดาโรซ่าไม่โดน ขยับไปครับยังไม่ถึงอีกอักบารีเดินเข้าใส่แล้ว
ดูครับแก เรียกว่าสาวให้ คือ เน้นออกเยอะไปก่อนครับแต่ว่ายังไม่แม่นครับเอาเกี่ยวเกี่ยว
เอาเอายังไงโอ้โหหมุนไปหมุนมา แหมเสียวจริงๆครับ
โอ้โหดูฮะ ดูการ คือทรงไม่สวยทั้งคู่ครับไม่ได้เน้นทรงครับ
แต่ต่อยมันครับ <laughs>
อ่า
ขยับไปครับดาโรซ่าโอ้ อายาอาบารีดูเหมือนว่าจะคึกคักขึ้นมานะครับ ไม่ทราบว่า หมดแรงหรือเปล่าครับดาโรซ่าเอามาแล้วครับฮุกซ้ายจะปักศอกเอาโดนซ้ายเลยครับยังยืนอยู่ได้ครับอาบารี ไปซ้ายตาม
ยังขาดความแม่นยำครับแต่ว่าขยันต่อยเหลือเกินครับ อักบารีดาโรซ่าลึงจังหวะลึงจังหวะเอาตัดลำตัว
เหมือนจะหลอกล่อให้อายาอาบารีเดินเข้ามาโดนนี่นะครับโอ้โหดาโรซ่า ช็อตไปหรือเปล่าครับดูเหมือนว่าจะนิ่งไป
แหมหันหลังครับ ขยับครับขยับ เปิดขาต่อยหมัดครับอาบอลี่ดาโรซ่าโอ้โหเบี่ยงไปเบี่ยงมา แหม คือไม่แม่นนะฮะ คือต่อยได้น่ากลัวนะครับแต่ว่ายังขาดความแม่นยำครับ นี่ฮะทีมงานของอาบอลี่บอกให้เดินครับอย่าไปถอยลุยไป พยายามฟันศอกครับ
โอ้มาถึงตรงนี้เหมือนว่าจะช้าลงไปเลยครับ ดาโลซ่าแต่ว่ามีทีเด็ดตรงหมัดด้วยนะครับโอ้โหเบี่ยงไปเบี่ยงมา ถ้าเข้าโฟกัสเข้ารัศมีนี่มีสิทธิ์จะร่วงเลยครับอายาอาบารีเดินเข้าไป ยืนอยู่ครับแหมยืนแบบตั้งมั่นครับรอครับ รอสวนกำปั้นครับ ไหลซ้ายยังไม่ถึงครับอาบารี ดาโลซ่าก็มีหมัดครับ ขยับขยับดูเหมือนว่าจะเริ่มคึกคักเริ่มจะเคลื่อนไหวมากขึ้นเลยครับอักบารีครับ
ครับ
ได้มาซ้ายหมัดหนึ่ง โอ้ประหยัดอาวุธไปหน่อยครับดาโลซ่าโดนแล้ว เอาเอายังไงครับยังไงครับมีมึนครับกรรมการไม่นับ
แม่ไม่รู้เสียหลักหรือโดนจริงตัวนี้
โอ้โห ดูยากครับเอาผ่านยกสองครับเหลืออีกหนึ่งยกครับเดี๋ยวตามกันต่อ
มีเงินใช้
ผ่านไปแล้วสองยกนะครับคู่ชิงชนะเลิศศึกมวยรอบเงินชโยครับหนึ่งร้อยหกสิบห้าปอนด์ อายาอาบารีกับฟิลิเป้ดาโลซ่าครับนักมวยต่างชาติทั้งคู่ครับอิหร่านกับบราซิล โอ้ขยันจริงๆครับอายาอาบารีครับในขณะที่ดาโลซ่าเหมือนว่าจะแผ่วๆไปครับ นี่เวียงมาซ้ายมาขวานี่โดนหมัดขวานะครับโอ้รีบลุกขึ้นมานี่ยังเหมือนจะซึมซึมเมาเมาอยู่ นี่ครับต้องเหนียวเชือกขึ้นมา ยกสุดท้ายครับ วนเลยครับอายาอักบารีครับรอจังหวะ แหมดาโลซ่านี้จะเดินก็ไม่เดินครับ ยังครึ่งๆกลางๆครับ ไม่ถึงครับแข้งของอักบารี
ตอนแรกก็นึกว่าจะเป็นเกมสั้นครับ ไปไปมาๆนี่ยกสุดท้ายแล้วครับ
<laughs>
อาจจะมีสักนับให้เราเห็นไหม
อ่ะขอสักนับครับ
อืม เฉียวไปเฉียวมาวืดไปวืดมานี่แหมจวนเจียนจะนับแต่ก็ไม่ได้โดนนับครับทั้งคู่ครับ
ก็ยังเหมือนว่ายังมีสงวนของดีไว้อยู่นะครับทั้งคู่ครับ ทั้งอักบารีแล้วก็ดาโลซ่า หมัดขวาครับโอ้โหโดนเต็มๆครับอักบารีครับแต่ว่าจับมาครับมีเข่าสวน ยับซ้ายเข้าหน้าครับอักบารี ดาโลซ่าถ้าจะเดินต้องเดินเร็วๆกว่านี้ครับโอ้ยโดนนะครับ แหมความเร็วของอักบารีนี่ถือว่าสร้างปัญหาให้กับดาโลซ่าเลยครับ
ไปไปมากลายเป็น ดูยากครับ <laughs> ดูยากว่าใครได้ดีกว่า นะครับใครได้เปรียบเสียเปรียบครับ
อ่ะเกี่ยวแล้วโอ้โหแข้งซ้ายมาครับ ดาโลซ่า พยายามจะเล่นงานลำตัว กดแต่ว่าอายาบารีไม่ยอมครับ ซ้ายไม่ถึง ถีบไว้แหมดูเหมือนว่ายังคึกคักกระปี้กระเป๋าอยู่ครับอายาอักบารีครับกระตุ้นตัวเองอยู่ตลอด มีเคลื่อนไหวมี movement ครับ ไปไปที่พับนอกอีก ชักจะน้อยไปแล้วครับยกนี้อาวุธของฟิลิเป้ดาโลซ่าครับ ฮุกซ้ายก็ไม่โดน เจอแข้งขวาของอักบารี ได้คนละแข้งครับมาแล้วก็แข้งขวาของดาโลซ่าครับ โอ้เหมือนว่าจะหมดแรงหรือเปล่าครับ ฟิลิเป้ดาโลซ่า ดูหายใจยาวๆครับ
โอ้ดูป้อแป้ป้อแป้ครับตอนนี้ครับโอ้โหดูครับแกเหวี่ยงที่คือหมดแรงไปกับการต่อยไม่โดนเนี่ยแหละ
แม่ต่อยลมเลยครับมืดวาดมืดวาดครับมันหมดแรงนะครับแบบนี้
<laughs> ครับ โอ้ แล้วต่อยทีนี่ทิ้งทั้งตัวครับ เสียแรงไปเยอะครับ
แหมก็ขอแบบโป่งเดียวจอดนี่เลยครับมันไม่โดนเลยครับ เข้าใกล้อักบารีก็รวบซะ เอาซ้ายไปครับยังติดบัง จ้วงหมัดขวาโอ้โหมาแต่ไกลครับ เจออักบารีกอดไว้ แหมทำตาละห้อยละห้อยครับยิ้มตาละห้อยครับดาโลซ่า เดินขยกขยเยกเข้ามา แหมตีเข่ายังไม่ได้ครับ โอ้โหเหวี่ยงหมัดนี่ ไม่โดนเป้าหมายนะครับซ้ายขวาซ้ายขวา หมดยกครับ
อืม
ดูครับปีนเชือกเลยครับโอ้โหหล่อเลยครับ ฟิลิเป้ดาโลซ่า
มั่นใจทั้งคู่ฮะ
ครับดูภาพช้าครับ นี่ซ้ายก็ยังไม่เข้านะครับขวาไม่โดนครับเจอแข้งขวาของอักบารี นี่ได้หมัดขวาหมัดหนึ่งนะครับอักบารีต้องเข้าก่อนแต่ว่ามาแก้ได้ด้วยเข่าครับ แหมหมัดแรกกับเข่า หวดขวาเต็มๆครับลูกนี้ แต่ว่าก็โดนหวดคืนด้วยแข้งขวาเข้าพับนอก แต่ต้องมาลุ้นมาเชียร์นะครับว่าใครจะเป็นแชมป์ครับศึกมวยรอบเงินชัยโยครับ สำหรับสาย เอ พิกัดหนึ่งร้อยหกสิบห้าปอนด์ ก็ถือว่าสู้กันสนุกนะครับสามยกครับเต็มๆวันนี้ นี่ต่อยไม่ถึงนะครับ อักบารีก็คว้าคอมากอดซะ ขวาไม่โดนซ้ายก็ปลายปลายหมัดครับ พร้อมแล้วพบคุณเอ็มเลยครับ
สุดยอดปรบมือหน่อยแล้วโอ้โหวันนี้นี่มันทุกคู่สนุกทุกคู่จนถึงคู่สุดท้ายของรายการนะครับนั่นคือการชิงแชมป์ศึกมวยรอบเงินชัยโยสินเชื่อจำนำทะเบียนเอทแมนชนเมนพิกัดหนึ่งร้อยหกสิบห้าปอนด์สาย เอ นั่นเองผู้ชนะในไฟนี้ใครจะได้ไปต่อและใครจะได้เป็นแชมป์สาย เอ ครับผลการตัดสินอยู่ในมือผมแล้วเรียบร้อยนั่นเองนะครับ และผลการตัดสินครับ The winner by unanimous decision goes to Red Corner ยินดีด้วยครับผู้ชนะในไฟนี้ครับ อายา อักบาเร from Iran เป็นฝ่ายเอาชนะเฟลิเป้ ดาโรซาครับจากบราซิลไปแบบเอกฉันท์ทั้งสามเสียงนั่นเองนะครับและในโอกาสนี้ ขอเรียนเชิญครับคุณณัฐนวัฒน์พุทธิเมธทิพานันท์ครับรองผู้อำนวยการเขตพื้นที่กรุงเทพสองบริษัท ออโต้เอ็กซ์ จำกัดในกลุ่ม เอส ซี บี เอ็กซ์ ครับมอบเงินรางวัลให้กับผู้ชนะหรือว่าแชมป์สาย เอ นะครับ นั่นคืออายา อักบาเร สามหมื่น บาทครับและได้แชมป์ในสาย เอ ไปรอผู้ชนะแชมป์สาย บี ในสัปดาห์หน้านั่นเองนะครับและสำหรับผู้แพ้ในวันนี้นะครับแน่นอนครับไม่ได้กลับบ้านมือเปล่าครับเฟลิเป้ เดโรซาครับรับเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาท ยินดีด้วยนะครับผู้แพ้ทุกคนนะครับยังจะได้รับครับรางวัลหัวใจชัยโยครับเป็นสร้อยคอทองคำหัวใจชัยโยคนละหนึ่งเส้นปลอบใจและให้กำลังใจสู้ต่อไปครับโอกาสมีเสมอนะครับยินดีด้วยนะฮะสำหรับผู้ได้รับรางวัลทั้งหมดเลยและสำหรับรางวัล Fight of the Night คู่มวยดุเดือดนะครับจาก Global House วันนี้กรรมการเลือกยากแต่ต้องเลือกครับเลือกเป็นคู่ที่ห้านะครับระหว่างอาฮัตบาเกเอียนนะครับกับฉัตรเพชรโรงเรียนกีฬาลำปางนั่นเองครับรับรางวัลไปแบ่งกันเลยนะครับ หนึ่งหมื่น บาทจาก Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณนะครับส่วนรางวัล Fighter of the Night นักมวยยอดเยี่ยมจาก Global House ประจำสัปดาห์นี้น่าเสียดายครับมาตกรอบเอาไปในช่วงของนัดชิงนั่นคือเฟลิเป้ เดโรซาจากบราซิล รับรางวัล Fighter of the Night เพราะว่าน็อกคู่ต่อสู้ด้วยศอกกลับนั่นเองนะครับ รับเลย หนึ่ง บาทจาก Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณ และอย่างที่บอกครับ ในเมื่อใช้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยยอดเยี่ยมด้วยการน็อกคู่ต่อสู้ ด้วยการใช้ศอกกลับนั่นเองนะครับ อัดฉีดโบนัสครับโดยแอนนาซินครับบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัด มอบ หมื่น บาทให้กับทางฝั่งของเฟลิเป้เดโรซา from Brazil ยินดีด้วยนะครับ และก็ต้องขอบคุณสำหรับแอนนาซินด้วยนะฮะ เอาละครับคุณผู้ชมครับเสาร์หน้าเราจะกลับมาสนุกและมันกันต่อเดือดกันต่อกับศึกมวยรอบ เงินชัยโยสินเชื่อจำนำทะเบียนรุ่น หนึ่งร้อยหกสิบห้า ปอนด์สาย B ครับเอาละฮะได้รู้กันแน่ๆนะครับแล้วก็ศึกมวยรอบ Global House กลางปีนะครับแล้วก็ศึกไต่บัลลังก์แชมป์ลุมพินีอีกด้วยนะครับเรียกได้ว่ามีมวยมันๆให้ได้ชมกันอีกแน่นอนครับเสาร์หน้านะครับและสำหรับการถ่ายทอดสดมวยมันถึงใจ LWC Super Champ จากสนามมวยลุมพินีในสัปดาห์นี้นะครับผลิตรายการโดยบริษัทเมตาพาร์คจำกัดเมตาพาร์ค Sport and Entertainment นะครับและก็ต้องขอขอบคุณ Global House ศูนย์รวมวัสดุก่อสร้างและของตกแต่งบ้านครบวงจรกว่า แปดสิบเจ็ด สาขาทั่วประเทศครับล่าสุดที่จันนะและก็สามารถช็อปผ่านช่องทางออนไลน์ได้ครับที่ global house dot co dot th นะครับหรือโหลดแอปพลิเคชันครับนั่นคือ Click and Collect นะฮะขอบคุณด้วยกับเงินชัยโยครับสินเชื่อจำนำทะเบียนโดยบริษัท AutoX จำกัดในกลุ่ม เอส ซี บี เอ็กซ์ ครับขอบคุณบริษัท Meta Park จำกัด Meta Park Sport and Entertainment นะครับและมวยไทยเทรนนิ่งและอุปกรณ์มวยไทย Fairtex นะครับเลือกชมสินค้าได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แฟร์เท็กซ์ ดอท คอม ร่วมส่งเสริมกีฬามวยไทยโปรโมเตอร์ลุมพินีรายการ LWC Super Champ พลโทนรินทร์มีสมบูรณ์นะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่กับมวยมันๆแบบนี้ทุกวันเสาร์ทางช่องแปดกดหมายเลข ยี่สิบเจ็ด LWC Super Champ See you next week สวัสดีครับ